อยู่กับผมเซลบอลอีกเช่นเคย วันนี้พามาชม Civic เอฟ บี ที่ถูกที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นรุ่นพิเศษด้วยครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับ Civic เอฟ บี รุ่น S Sport ปี สองพันสิบห้า สีขาวเกียร์ออโต้ไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เข้าศูนย์ตลอดเช็คประวัติได้ทันที มาดูคันนี้มีอะไรให้บ้าง น่าสนใจยังไงบ้างครับ
Come on.
สำหรับรุ่น S Sport มาพร้อมไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เรนโคมลูกแก้ว มีไฟตัดหมอกมาให้ และสำหรับตัว S Sport มีชุดแต่งมาให้รอบคันจากโรงงานครับ สเกิร์ตด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลังครับสำหรับล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ สิบเจ็ด ลาย two-tone สอง สี เป็นล้อลายพิเศษจาก Honda นะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบพับและปรับไฟฟ้าครับ ไฟเลี้ยวจะย้ายมาอยู่ที่กระจกมองข้างเป็นที่เรียบร้อย และสำหรับ Civic เอฟ บี มีปุ่ม Keyless Go กุญแจเป็นรีโมทนะครับ ขยับมาดูด้านหลังกัน ตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อย และสปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง ตำแหน่งนะครับ พร้อมกล้องมองหลังครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี i-VTEC นะครับ และสำหรับภายในไม่ต้องพูดถึงครับ โอ่โถงกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Civic ครับ เบาะหนังสีดำทั้งหน้าและหลังครับสำหรับด้านในออปชั่นต่างๆ ก็จะมีกระจกไฟฟ้า สี่ บาน central lock ล็อกกระจก เบาะปรับไฟฟ้า ด้านคนขับ ด้านเดียว ปุ่ม Econ Mode Cruise Control พวงมาลัย multifunction หน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ และเลขไมล์อย่างที่แจ้ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร จอทัชสกรีนจากโรงงานเชื่อมบลูทูธได้นะครับ แอร์ออโต้ที่เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ เกียร์ออโต้แนวตรงครับ และกุญแจหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ครับ มาพร้อมปุ่ม Push Start Stop ด้วยภายในสวยใสไร้รอยขีดข่วน สภาพสวยพร้อมใช้งานเลย และสำหรับโครงสร้างบอดี้ถังของรถนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนการันตีจากผมเองเลย แก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้า ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีทำสีครับ และสำหรับคันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก เครดิตดีฟรีดาวน์รับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตร เหมือนเดิมอีกเช่นเคย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบ ฆ่าเชื้ออบโอโซน ฟอกเบาะพร้อมขัดเคลือบสี สาม เอ็ม แบบพรีเมียม ซื้อต่อไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มนะครับ เอาไปขับหล่อๆ เท่ๆ อย่างเดียว แล้วเจอกันบอลใหม่กับรถดีๆคันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับ